ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันนี้เว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่วงเช้าบรรยากาศดีๆนะครับ เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกัน ว่าการปลูกมะละกอนะครับ ที่ทำให้ดก นอกจากดกแล้วนะครับ โคนจะไม่เน่ารากจะไม่เน่าอีกนะครับ นี่คือการปลูกมะละกอแบบพิสดารนะครับ พี่น้องดูได้นะครับ อันนี้เป็นมะละกอที่ผมปลูกเข้าปีที่สองแล้วนะครับ ให้ผลผลิตตลอดทั้งปีเลย แล้วลูกดก ลูกใหญ่มากนะครับ พอดีอายุมากแล้วเขาเริ่มมี มีกิ่งนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาดูกิ่ง นี่แหละครับ แต่ผมจะเอาไว้แค่สามกิ่งนะครับ กิ่งนี้เดี๋ยวจะเอาออก นี่แหละครับ เอาไว้สามกิ่ง แล้วก็ลูกดก เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูข้างบนต้นนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูข้างบน ลูกใหญ่ด้วยนะครับ นอกจากใหญ่แล้วก็ดก ได้กินผลสุกทั้งปีเลยนะครับ นี่แหละครับ ลูกใหญ่ ใหญ่มากนะครับ ลูกนี่ แล้วลูกก็ไม่มีเชื้อรานะครับ หากว่ามีเชื้อราจะมีจุดๆตามตามหน่วยมะละกอนะครับ แต่นี่เป็นลูกที่สมบูรณ์ แล้วก็ดกแล้วก็ใหญ่ด้วยนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ อันนี้เหลืองๆเดี๋ยวก็สุก เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปปลูกนะครับ ว่าเราปลูกมะละกออย่างไรนะครับ ให้ปลอดจากโรครากเน่าโคนเน่านะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ เมื่อเราหาพันธุ์มะละกอมานะครับ ได้แล้วนะครับ อันดับแรกเราก็ตัดก้น นี่นะครับ เอากรรไกรตัด ถ้าว่ามีรากแก้วโผล่ออกมามากก็เอากรรไกรตัดรากแก้วก็ได้ ต้นจะได้เตี้ยนะครับ ก็ตัดแค่นี้แหละครับ ตัดแล้วเราก็ ก็อย่าลืมเตรียมดินนะครับ เตรียมดินผมก็เอาไม้มาปักนะครับ ไม้สามท่อนมาปักเพื่อรดแล้วอย่าให้มะละกอล้มนะครับ แล้วก็ตั้งไว้แบบนี้นี่แหละครับ ตั้งไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวมะละกอ โตไปนะครับ รากก็จะแทงลงข้างล่าง เมื่อรากแทงลงไปข้างล่างแล้วนะครับ โคนต้น ของมะละกอก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่แหละครับ โคนต้นจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ไม่เน่านะแข็งแรงมากโคนต้นนะครับ รากได้รับแสงอาทิตย์ได้รับแสงแดด แข็งแรง นะครับพี่น้องดูได้มีแต่รากมะละกอนะครับ มะละกอนี้ รากอยู่บนดิน นะครับ เทคนิคการปลูกมะละกอให้รากอยู่บนดินนะครับ เพื่อให้ลูกดก นี่แหละครับเดี๋ยวผมจะ พาพี่น้องมาดูนะครับมีแต่รากมันทั้งนั้นแหละครับ นะครับ ก็เป็นเทคนิคและวิธีการปลูก ให้รากมะละกออยู่บนดินเพื่อให้ พ้นจากรากเน่าโคนเน่า แล้วก็ลูกดกนะครับ นี่แหละครับพี่น้องแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ พอดีไม่มีฟักบัว ครับ ทีนี้เราก็จะได้ต้นมะละกอนะครับ ที่มีรากอยู่บนดิน ปลอดจากโรคเน่าโคนเน่านะครับ แล้วก็ลูกดก ผมปลูกไว้ สามรุ่นนะครับอันนี้เป็นรุ่นที่สาม นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับอันนี้รุ่นที่หนึ่งนะครับ ในรุ่นนี้รุ่นหนึ่งนะครับ เลี้ยวไปดูรุ่นสอง อันนี้ก็เป็นรุ่นสองนะครับดูราก รากเริ่มโผล่ โผล่มาลักษณะนี้นะครับ ผมปลูกไว้ชดเชย ก็ คือในบ้านนี้จะต้องมีมะละกอกินตลอดนะครับ ก็จากเว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเกษตร ก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามนะครับได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะครับ จะได้เรียนรู้ไปด้วยกัน วันนี้เอาแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ